อ่าสวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับนะครับจากช่องทีเด็ดมวยหูวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ้ยหกสิบเจ็ด ขออภัยนะครับอ้าวคลิปนี้ก็เป็นคลิปนะครับทัศนวิจารณ์มวยไทยพันธมิตรนะครับวันนี้นะครับมีการสัญจรหรือย้ายสถานที่ทำการแข่งขันนะครับไปแข่งขันกันที่เวทีมวยตะวันนาบอกได้เลยนะครับเวทีแคบเวทีเล็กนะครับมวยเข้าบรรยากาศเสียงเชียร์ ดันมวยรองเนี่ยถ้ามวยเข้าเป็นรองนี่ได้เปรียบมากๆเลยเวทีเล็กมากเลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้โชคดีนะครับที่อยู่ในกลุ่ม หรืออยู่ใน ช่องรับฟังช่องทีเด็ดมวยหูอยู่เนี่ยนะครับก็ขอแสดงความโชคดีด้วยนะครับที่รับทีเด็ดเน้นๆเต็มเต็มคาราเบลนะครับไปทำกำไรกันในทุกๆวันเลยแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเรานะครับเพียงแค่ท่านมีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับสี่คำจำให้แม่น สี่ตัวจำให้ดีนะครับ ที ดี เอ็ม เก้า นะครับอย่าลืมใส่แอดข้างหน้าย้ำอีกทีหนึ่งครับ ที ดี เอ็ม เก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับเพิ่มเรา เป็นเพื่อนทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็ท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆเลยแล้วก็บริการระดับพรีเมียมจบครบ ทุก อย่างในที่เดียวเลยอ้าวนะครับอ่าทีนี้เรามาถึงทัศนวิจารณ์มวยกันวัน ที่ ยี่สิบสาม นี้เลยนะครับก่อนจะให้ทัศนวิจารณ์กันเนี่ยนะครับก็แจ้งให้ทราบคู่มวยนะครับ อาจมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับวันนี้ผมก็จะคัดมาสัก สี่ถึงห้า คู่นะครับประจำวันนี้นะครับดูแล้วเข้าร่องแข้งนะครับดูแล้วเข้าทางเข้าทรงมวยเลยนะครับส่วนมวยเด็กนี่ก็บอกไว้ก่อนนะครับ คู่แรกนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เนี่ยเจ้าเดชชวลิตกับออโต้เนี่ยคู่นี้ผมไม่ได้ออกวิจารณ์นะครับผมจะไปให้ทัศนวิจารณ์ที่คู่สองนะครับยอดเพชรเอกกับนักสู้นะครับ แล้วก็คู่สามฉลามทองกับชาไทยแล้วก็คู่เอกเดชพิชัยกับเพชรนายาซ้ายเจอซ้ายแล้วก็ข้ามไปนู่นเลยครับข้ามไปคู่ เจ็ดนะครับคู่เจ็ดเลยนะครับระหว่างเจ้าชิคละกับทับหน้าแล้วก็เจ้าบุตรีกับเบิร์ดเดย์สอณฤมลอ่าทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วไปที่คู่สองของรายการเลยนะครับส่วนมวยเด็กสามสิบโลผมไม่วิจารณ์นะ นะครับผมไม่วิจารณ์นะครับเอาไปที่ ยอดเพชรเอกอ่าไปที่ยอดเพชรเอกเลยนะครับยอดเพชรเอกนะครับบูมเด็กเซียน ยอดเพชรเอกกระเป๋าลิงเก้นะครับสิบสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรจากหนองบัวลำพูนะครับกระดูกมวยก็แปดสิบกว่าครั้งนะครับปัจจุบันนี้ก็เริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะครับซ้อมอยู่ค่ายบูมเด็กเซียนน้ำหนักปล่อยสี่สิบแปดกิโลกรัมนะครับยอดเพชรเอกกระเป๋าลิงกี้ยอดเพชรเอกสอแสงชัยนะเรียกว่าเป็นมวยเด็กที่กินเดิมพันหลักล้านมาเพียบนะแฝดพี่แฝดน้องกับยอดเพชรโท ฟอร์มหลังนะครับยอดเพชรเอกก็มี แพ้น็อกเจ้าเพชรสามโคกวันนั้นโดนเตะขาน็อกที่ทอ แล้วก็มาแพ้ตะแกรงเงินวันนั้นต้านใหญ่พางหลังบุกไม่ไหว แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาชนะเจ้าคอมพานีสวนจากคาเฟ่แบบสู้กันไม่ได้เลยจัดให้เสียเปรียบทั้งสองไฟต์แล้วก็ มาได้เปรียบอีกไฟต์หนึ่งนะครับคู่ชกนะครับนี่ก็เป็นนักชกที่เรียกได้ว่าต่อยสนุกถูกตลาดเลยนักสู้บ้านแลมบ้านะครับ สิบห้าปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรเห็นได้ว่าสัดส่วนเนี่ยจะสูงกว่า ชกมาหกสิบกว่าไฟต์นะครับซ้อมกับทีมงานบ้านแลมบ้านะครับแล้วก็น้ำหนักไปปล่อยก็ห้าสิบกิโลกรัมน้ำหนักไปปล่อยจะมากกว่านะครับชื่ออื่นก็คือเจ้านักสู้สจ แมนเมืองชนหรือท็อปกาดยิมนะครับ สามความหลังของเจ้านักสู้เนี่ยก็มีชนะ วี ไอ พี นะครับแล้วก็ไปแก้มือแพ้ วี ไอ พี ที่อ้อมน้อยล่าสุดนี้เสมอกับพันเอกพีเคสัญชัยแบบ คาใจทีมงานเสียแขกอ่ะเขาบอกว่าพันเอกชนะเยอะแต่ผมก็ดูอาวุธชนะเยอะแต่ไปเสียลูกเตือนอ้าวมวยคู่นี้เจอกันนะครับ น้ำหนักปล่อยน้ำหนักปลายพิกัดได้เปรียบเนี่ยอยู่กับเจ้านักสู้นะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด อ่า เดี๋ยวนะพิกัดอ่า ร้อยหนึ่งกับร้อยสองปอนด์วันนี้ยอดเพชรเอกต่อให้นะครับเรียกได้ว่าวันนี้ต่อทั้งน้ำหนักต่อทั้งรูปร่างแล้วก็เป็นการต่อจริงด้วยแต่ผมว่าความเป็นมวยสมองมวยคิวมวยเนี่ยวันนี้เป็นมวยผมออกติดดาวคู่ที่หนึ่งให้เลยนะครับไปที่ยอดเพชรเอกนักสู้บ้านแลมบ้าอ้าวขึ้นมาเรื่องที่สองของรายการเลยนะครับ นักชกฝ่ายแดงนี่ฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวก็ลูกชายของฉลามขาวนั่นแหละจากสงขลาร้อยสิบเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรสิบแปดปี กระดูกมวยก็ชกมาประมาณห้าสิบกว่าไฟต์นะครับซ้อมอยู่สอสันเพชรจังหวัดสงขลาน้ำหนักปล่อยห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับสิงห์มาวินเดิมลูกของตันเดิม ไอ้ฉลามทองตัวนี้นะครับเป็นมวยจังหวะเตะขวาต่อยขวาเข้าในขวางหน้าดันแทงน่าจะมีพี่น้องคู่แฝดเหมือนกัน คู่แฝดนี่จะเป็นมวยซ้ายนะครับเตะตั้งขวางคาดันแทงเหมือนกันฟอร์มหลังของเจ้าฉลามทอง หลังจากที่ออกมาจากสิงห์มาวินแล้วนะครับก็มีไป เรียกว่าสดอะหลังจากที่แพ้เพชรเอกแล้วก็ไปชนะน็อกมิสเตอร์บีนชนะทันเทพแพ้ก้านรงค์ชนะกิจเงินแล้วก็ล่าสุดเนี่ยแพ้สิงห์ดำชอห้าพยัคฆ์วันนั้นต้านความใหญ่ไม่ไหวต่อยที่ ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับส่วนคู่ชกนี่เจ้าชาไทยแหมถือว่าประกบไว้คู่แปลกเลยนะครับชาไทยนี่ก็ของทีมงานบางแสนไฟท์คลับ นะก้องบูรพาชลบุรีอาร์ตมีเดียมวยไทย นะครับหรือก้องนภาลูกเขานางในเก๋าต่อยมานานแล้วอ่ะไปดูสถิติกัน เจ้าก้อง อ่าเจ้าชาไทยเนี่ยหรือเจ้าก้องบูรพาเนี่ยยี่สิบปีรุ่นพี่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรเตี้ยกว่านิดจากสุราษฎร์นะครับธานี นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ประมาณห้าสิบสี่กิโลกรัมมาดูน้ำหนักปล่อยกันนิดต่างกันเยอะไหม น้ำหนักปล่อยจะมากกว่านะวันนี้รูปร่างจะเสียเปรียบหน่อยนะครับรูปร่างจะเสียเปรียบนิดหนึ่งนะครับแต่ได้น้ำหนักได้พิกัดได้เวทนะครับสามฟอร์มหลังของเจ้าชาไทยก็มีชนะเจ้าเพชรอัศวิน ชนะน็อกเจ้าทันเทพวันนั้นเจ้าทันเทพไปไม่สู้นะครับแล้วล่าสุดต่อยศึกมวยไทยพันธมิตรรอบสองชนะน็อกเทวฤทธิ์เกียรติเขาน้อยนะครับพิกัดเวทพิกัดเนี่ยต่อยกันที่หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์สามฟอร์มหลังของเจ้าชาไทยก็หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสามและหนึ่งร้อยสิบสามส่วนเจ้าฉลามเงินนะครับหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแน่วันนี้น้ำหนักปล่อยขึ้นมาผมว่าแรงปะทะเสียเปรียบเจ้าชาไทยวันนี้ไปที่ชาไทยครับวันนี้นะหลักเหลี่ยมการยืนมวยอาจจะเสียเปรียบนิดหนึ่งแต่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์น้ำหนักปล่อยว่าทีต่อทีนี่วันนี้ชาไทยได้ลุ้นแน่แล้วครับบางแสนไฟท์ครับไม่ธรรมดานะครับไปที่ชาไทยบางแสนไฟท์ครับจะชนะชนะฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาว เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเดชพิชัยนาวีอันดามันหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์วันนี้เอามวยรุ่นฟลายเวทมาต่อยกันหลายคู่เลย กับเพชรนาย่า นาย่าปาร์ควิลนะครับ ไปที่นักชกฝ่ายแดงนะครับเจ้าเดชพิชัยเนี่ยนะครับยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรน่าจะเป็นทหารเรือนะ จากจังหวัดตรังนะครับ ซ้อมที่ค่ายมวยนาวีอันดามันเตะซ้ายต่อยซ้ายจิ้มซ้ายศอกซ้ายเข่าในปั้มรัดพัตตีล่าสุดไปโชว์ที่วันไว้แจ้งเกิดไม่ได้วันนั้นนะครับน้ำหนักปล่อยห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับ สามฟอร์มหลังก็มีไปชนะเจ้ายอดบัวงามนะครับแพ้คชสิทธิ์แล้วก็ไปต่อยวันก็ไปแพ้น็อกคชสิทธิ์เลยเหลือเชื่อเลยวันนั้นไปแจ้งเกิดที่วันไม่ได้นะครับคู่ชกนะครับเจ้าเพชรนาย่า ก็เป็นมวยซ้ายนะครับแม่ดีกรีน่าจะเป็นแชมป์ประเทศไทยด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรจากอุบลราชธานีเจ็ดสิบกว่าไฟนะครับก็ตรงเดียวกันเลยนะครับซ้อมที่ค่ายนงพี่นงบางทรายนะจังหวัดชลบุรีน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบห้ากิโลกรัมแม่น้ำหนักปล่อยไปดูที่ถ้าเทียบกันแล้วน้ำหนักปล่อยเนี่ยแม่เท่ากันเลยเรียกได้ว่าปาดหัว ตัวเกือบจะเท่านะครับไอ้เจ้า เดชนาวีนี่ก็หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดไอ้เพชรนาย่าก็หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับชื่อเดิมๆของเจ้าเพชรนาย่าก็แก้วมังกรบางแสนไว้กับเพชรนาย่าโหน่งบางทรายนะครับหนุ่ม หรือเจ้า นาย่ายุทธชนบุรีหรือทรงพล เค เอ็น ซี ตัวเดียวกันเลยสามฟอร์มหลังของนาย่านี่ก็มี แพ้เพชรเจ้าพญาชนะพันลำนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย มาแพ้น็อกเจ้าดินเนื้อทอง นะครับ อ่ะมวยคู่นี้เจอกันนะครับ ได้คนละอย่าง ถ้าชอบจังหวะฝีมือแข้งซ้ายออกแข้งออกเหลี่ยมออกข้างเนี่ยไปที่เพชรนาย่าแต่ถ้าชอบมวยซ้ายเปิดเกมนะครับหมูไม่กลัวน้ำร้อนต่อยสนุกไปที่เจ้า เดชพิชัยอ้าววันนี้เซียนวันชอบไปที่เดชพิชัยนะเล่นมวยบู๊เล่นมวยบุกเวทีแคบผมว่าวันนี้สนุกแน่เลยวันนี้เพชร เดชพิชัยนาวีอันดามันจะชนะเจ้าเพชรนาย่าไปแบบสนุกเลยแต่ช่วงหลังๆเพชรนาย่าก็ต่อยกับมวยดีนะต่อยพวกสองพยัคฆ์ นะครับต่อยพวกแอดเทวดาก็ถือว่าเสมอแอดเทวดาได้ก็ถือว่าเทวดาก็น่าจะพลิกไปพลิกไปมาได้เสียแหละเอาจะออกไปที่หัวจิตหัวใจของเพชรนาย่านะครับเพชรนาย่าโอเค อ่ะขอโทษขออภัย ออกไปที่เดชพิชัยนะครับวันนี้จะชนะเพชรนาย่านาย่าปาร์ควิวนะครับ อ่ามาพบกันในช่วงที่สองนะครับหลังจากที่ คอแหบเสียงแห้งไปนิดหนึ่งนะครับก็มาพบกันช่วงที่สองของศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับรอบสองนี่ถ่ายทอดสดทาง เว็บของ New Power ที วี นะครับแล้วถ่ายถ่ายช่องนี้ส่วนรอบแรกก็เช่นเดิมนะครับถ่ายทาง ช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ เอาไปเลยนะครับ ไปที่คู่ที่ เจ็ดของรายการนะครับเป็นการชกกันระหว่างนักชกฝ่ายแดงนะครับชิคาระนะครับชิคาระ สวนอาหารปีกไม้สิบสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตร จากญี่ปุ่นนะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย นะดักเตะดักแทงขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงนะครับน้ำหนักไปปล่อยนี่สี่สิบหกกิโลกรัมนะครับ เรียกได้ว่าฝึกมวยถูกต้องฝึกมวยมาตามตำราเลยแล้วก็เคย ชนะมาด้วยนะวันนั้นได้ใหญ่ต่อยกันน้ำหนักที่สี่สิบสองกับสี่สิบสามกิโลกรัมนะครับสามฟอร์มหลังของชิคาระก็มีชนะเจ้าเนม่านะครับก่อนหน้านั้นแพ้เจ้าเนม่าแบบโดน เรียกได้ว่ากรรมการตาทัว ผมไม่ว่าใครหรอกตาทัวนะมวยชนะให้แพ้มวยแพ้ให้ชนะวันนั้นชนะเยอะแล้วก็มาแก้มือไฟหลังนะ เตะขาดกระจุยเลยนะหน้าเสือแพ้หน้าแข้งนะครับแล้วก็มาชนะเจ้าทับหน้าวันนั้นต่อน้ำหนักกันหนึ่งกิโลสองปอนด์ครึ่ง แล้วก็ล่าสุดนี่มาชนะเจ้าประเสริฐชัยแม่ นะฟอร์มสดเหลือเกินแพ้ใครเป็นบ้างอย่างเนี่ยแน่นะสามสี่ไฟหลังก็ถือว่าสดอ่ะมาถึงคู่ชกนะอย่างเจ้าอ่ะ <coughs> ขอไป ทับหน้าสีเสื้อใหม่ครับทับหน้ายุทธการมวยไทย นะครับหรือเจ้าทับหน้าบ้านไร่สานฝัน ยิมนะครับสิบสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย เข้าในล็อกรัดตีเหนียวเรียกว่าเป็นสายเลือดมวยเลยพ่อก็คือเจ้ายุทธการทอเทพสุทินน้ำหนักไปปล่อยเนี่ยสี่สิบเจ็ดกิโลกรัมวันนี้ได้ต่อยน้ำหนักสบายวันก่อนนี่บีบไปที่สี่สิบสองไม่มีแรงแล้วก็ตัวเล็กกว่าด้วยสูงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบส่วนเจ้าชิคาระเนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเด็กมันโตขึ้นนะผมเชื่อว่าวันชกจริงเนี่ยคงไม่เล็กกว่าหรอกนะเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมเข้าในดีสามฟอร์มหลังของทัพหน้าชนะเพชรพงศธรแพ้ชิคาระ แล้วก็แพ้เจ้า คมพีเคแสนชัยวันนั้นต่อยสี่สิบห้ากิโลกรัมวันนี้ต่อยน้ำหนัก สี่สิบสามจุดห้า นะครับน้ำหนักเท่ากันบีบเจ้าชิคาระลงมาหน่อย เจ้าทัพหน้าปล่อยขึ้นไปเต็มเวทหน่อยอ้าววันนี้บอกว่าทัพหน้านะครับ ทำการบ้านมาดีแล้ววันนี้จะแก้มือได้จะชนะชิคาระนะครับไปแบบสนุกเลยวันนี้ไปกินปลาดิบกันอ้าว มาถึงคู่เอกของรายการเลยบูธลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับนักชกไฟแดงสิบห้าปี นะครับจากสุราษฎร์หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรกระดูกมวยสามสิบกว่าไฟนะครับซ้อมสอบุญมีฤทธิ์น้ำหนักปล่อยห้าสิบสามกิโลกรัม ชื่อเดิมๆก็คือเจ้าใบเงินเดชสิงห์ใต้ ลูกกลมหลวงช้างนครศรีเชิงไม่สนชนอย่างเดียวแข็งแกร่งแข็งแรงนะตีนหน้าก็ดีเลยแหละทีเดียวอ้าฟอร์มหลัง ชนะคะแนนเจ้าชายน้อยนะครับ ชนะน็อกเจ้าหยกเพชรลูกนเรศวรแล้วล่าสุดเนี่ยมาแพ้น็อกเจ้าฉัตรเพชรตึก อาร์ ดับเบิลยู เอส วันนั้นต่อยไว้ไม่ดีเคยมาต่อยที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ววันนั้นผมดูน่าจะสู้ได้แล้วแต่ไปทิ้งตัวยกสองเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องดูตั๋วดูเสือให้ดีแล้วกันนะครับ ส่วนคู่ชกนะครับเจ้าเบิร์ดเดย์ไอ้นี่ก็วันนั้นก็ทิ้งตัวน่าเกลียดน่าเกลียดนะครับยี่สิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากอ่าวลึก นะเป็นมวยเข่าซ้อมต่อสมัยน้ำหนักไปปล่อยห้าสิบสามกิโลกรัม พอกันเลยอ่ะแต่รูปร่างเนี่ยใหญ่กว่าเห็นเลยนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับอ่ะนะครับเบิร์ธเดย์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับ ไปดูประวัติกันคร่าวๆแพ้พระจันทร์ขาว แพ้น็อกเจ้าแสนเชิง แล้วก็แพ้น็อกเจ้านิเชาโอ้โหฟอร์มนี่มันใช้ไม่ได้เลยเอาวันนี้ไปที่นักชกค่ายใหญ่ นักชกหน้าเสือดีอย่างเจ้าบุรีวันนี้จะชนะเจ้าเบิร์ธเดย์สอณลุมนไปแบบสนุกหนุกเลยนะครับวันนี้ออกไปที่บุรีเอาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ยอดเพชรเอกดีกว่านักสู้ชาไทยวันนี้ผมว่าน่าจะชนะฉลามทองชอบลูกบูหนักแน่นรุนแรงอย่างเจ้าเดชพิชัยจะชนะเพชรนาย่าชิคละวันนี้ให้ทับหน้ามาแก้มือน้ำหนักเท่ากันวันนี้ออกไปที่ทับหน้าเต็มตัวมาล้างตาแก้อายแล้วแล้วก็ไปที่บุรีหน้าเสือมาตรฐานดีกว่าส่วนคู่หนึ่งเดชชวลิตสอลำลงฤทธิ์กับออโต้นี่ดูประกอบเอานะครับดูประกอบเอาช่วงนี้อากาศหนาวนะครับอากาศหนาวน้ำท่วมด้วยอะไรด้วยนะครับเดชชวลิตนี่ก็ของไอ้ไอ้ตาดุอ่ะอดีตดาวดังช่องเจ็ดสีผมก็มองว่า น่าจะดีกว่าออโต้นะแล้วก็คู่เพชรชัยวัฒน์กับเพชรบ่วงแก้วคู่นี้ได้เสียเลยนะครับมวยเสือใหญ่ทั้งคู่เลยของใต้เพชรบุรีกับของหนึ่งชัยวัฒน์นะครับแต่ถ้าให้เลือกเล่นเนี่ยผมเลือกเล่นเพชรชัยวัฒน์นะครับมีโชคสอประสบโชคก็รุ่นใหม่กับเจ้าธีรพัฒน์วันนี้ผมออกไปที่ธีรพัฒน์น่าจะดีกว่ามีโชคฝีมือจัดนะทรงมวยนี่ได้ว่าเตะตั้งขวางคาเลยเอาตามนั้นครับก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืมครอบครัวทีเด็ดมวยหูมีมากมายหลายบริการ เรียกได้ว่าบริการกันแบบพรีเมียมเลยครบจบที่เดียวเลยนะครับอ่ะก่อนจากวันนี้ก็อย่าลืมนะครับที่คำจำให้แม่น ที ดี เอ็ม เก้า แล้วก็ใส่แอดข้างหน้าอ่ะจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ